เฮ้ยสวัสดีนี่ผมเองมิกกี้เมาส์อยากจะดูคลิปของผมไหม เนี่ยหาพ่อ
ครับมิกกี้เมาส์อะไรของมึงเนี่ยโอ้โหหยาบคายที่สุด
มิกกี้เมาส์เถื่อนไงมึงไม่เคยดูอ่ะ
อ๋อโอเคเฮ้ยทุกคนแต่ตอนนี้ยังเริ่มคลิปไม่ได้แต่ถ้าทุกคนอยากให้เริ่มคลิปเราต้องพูดว่าอะไรเหรอมิกกี้เมาส์
ก็ไอ้แม่ มิสเตอร์พุทธมิกกี้เมาส์
พูดตามไปอีกทีนึงนะครับพูดกามิกามิกกี้เมาส์
สวัสดีทุกคนทุกคนผมเกมผมจะมาเล่นไมค์ครับในลักกี้บ็อก
หยาบคายอะไรของมึงเนี่ยวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Lucky Block Barrier กับ Beanie นั่นเองก่อนที่จะไปเล่นการบอกไว้ก่อนนะว่า Lucky Block Barrier เขาได้ทำการอัปเดตใหม่ทุกคนก็คือว่าได้ทำการเพิ่มของใหม่3ชิ้นแต่ถามว่า3ชิ้นนั้นกูรู้ไหมว่าคืออะไรตอบเลยว่าไม่รู้แล้วก็นะครับตอนเปิดตัวบอกเลยว่านะทุกคนคิดยังไงว่ากับเสียงมิกกี้เมาส์ของบอยคิดว่าเสียงบอยเนี่ยเหมือนมิกกี้เมาส์ไหมสำหรับผมเลยว่าเหมือนมากเลยนะครับนอกจากเหมือนไม่พอแล้วยังหยาบคายด้วย
หยาบคายเพราะมึงเป็นคนสั่ง
อ้าวกูไม่ได้สั่งเอาทุกคนอย่าเชื่อใครก็แล้วแต่นะ
เนี่ยทำมาเป็นเรื่องแบบความสงสารไอ้ขี้โกง
แหมแล้วสงสารอะไรแต่เดี๋ยวนะบอยกูอยากรู้ว่ามิกกี้เมาส์มีกระโปรงด้วยเหรอ
มึงใส่อ่ะมึงคนต้ม
กูไม่ได้ใส่มึงเป็นคนเซ็ตบอสเดี๋ยวก่อน
กูเป็นคนเซ็ตบอส
ก็วันนี้เราก็มาสู้กับมิกกี้เมาส์นั่นเองนะครับทุกคนนั่นแหละมาโอเคไปแล้วเปิดกันเลยซึ่งในการ์ตูนเรื่องมิกกี้เมาส์เนี่ยคือตอนที่เขาจะเริ่มการ์ตูนเนี่ยเขาจะต้องเปิดบ้านก่อนนะทุกคนเขาจะต้องเสกบ้านก่อนนะทุกคนก็คือตอนคาถาตอนแรกที่พูดว่าอะไรนะวูสกามิกามิกกี้เมาส์อะไรคือบ้านมันจะออกมานั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาแลกกล่อง Barrier เปิดดีกว่ามาไหนของใหม่3ที่จะคืออะไรกูอยากรู้คลิปนี้ไม่น่าพี่ทับทองเนาะอาจารย์อะไรเนี่ยเดี๋ยวมิกกี้เมาส์หูมิกกี้เมาส์จะปากกันเลย
ไม่ทำเองนะพูดมากจังวะ
มาแล้วพร้อมกันเลยปุ๊บหุ้ยอันนี้อันเก่าอ๋อโอเคอุ้ยบอยจ๋าไหนมึงตีกูมาดิตีกูมาดิกูเอาเดี๋ยวทำไมเลื่อนรถนะก่อนเลื่อนมันรถหมดแล้วหมดแล้วไอ้ โอ้ยเดี๋ยวมันเลื่อนมันรถกูบอกไอ้มิกกี้เมาส์นี่เอ้ยอ๋อบอย
โอ้
นี่เหรอไอเจมาบอยใช่ไหม
มันมีด้วยเหรอ
เนี่ยมันเป็นมันคือมันอัปเดตมาใหม่ไงไอแต่นั้นของมึงเคยเห็นแบบสีแดงอ่ะอันนั้นอ่ะแต่อันสี
อ้าวของกูคล้ายๆกันนี่ สีกล้วยมันก็ต้องมีสองสีป่ะวะกล้วยมันก็ไม่ต่างกล้วยมันก็คิดไป
อันนี้มันเป็นไอไง มันเป็นแร่ไอเนี่ยกูไม่เคยได้เนี่ยอ่ะไหนดาบมันเอาครับไม่ได้
มึงคิดไปเอง ไหนเอ้า ใครได้ ชุดอย่างไอ้นี่เลย
ฮะอะไร
ชุดกูยังเห็นเหมือนเคยเห็นที่ไหนเลย
ชุดที่กูใส่เหรอ
เออ
ใช่เหรอเฮ้ยทุกคนจำเกาะนี้ได้หรือเปล่าอ่ะมันเป็นเกาะไออ่ะ
งั้นใช้ชุดมึงใหม่ชุดกูก็ใหม่
ชุดมึงอะชุดเก่าแหม
มึงเอา
แต่ชุดมันผิดได้อันนั้นอะชุดเก่าของไอ้บอลผมจำได้อยู่หรือกูจำผิดวะถูกแล้วล่ะ ธนูอันใหม่หรือเปล่าอ๋อธนูจานใหม่นะบอยใช่วะ เรือเก่าว้าย มึงอะไรมึงอ่ะอ้าวกล่องกูจะแตกไอ้มิกกี้เมาส์ <laughs> ล้อเล่นอะไรอันนั้น damage เท่าไหร่ไอ้บอยกล่องกูจะแตก กูถามว่า damage เท่าไหร่
หมื่นล้าน
หมื่นล้านโอ้ยพอแล้วกูไม่จะแตก ไอ้มิกกี้เมาส์
งั้นกูก่อนกูแล้วตั้งแต่กล่องแตกอะนะ
โอ้ยอย่าผมจะทำคลิปมันคือผมกลัวเกมมันค้างไอ้กลัวเกม bug มึงตลกแล้วเดี๋ยวมึงโดนแต่เริ่มคลิปวันไหนอย่าปากหมาไอตอนเริ่มคลิปนะฮะไอ้มิกกี้เมาส์
เหมือนกูกลัวมากมั้ง
<laughs> ไม่ต้องเอาเสียงมิกกี้เมาส์สิเหมือนกูอ่ะไหนเอาใหม่
เหมือนกูมากมั้ง
<laughs> อันนี้เป็น baby Mrteekung วู้
กูเจ็บคอ
นี่หัวมิกกี้เมาส์จริงๆอะมึงตายไปแล้วล่ะเนี่ยกูไปเอาหัวมากูไปตัดหัวมา
หัวมึงก็เดียวหัวกูวะอาจจะเป็นหัวมึงก็ได้นะ
<laughs> อ้าว ถามว่าจริงไหมก็จริงตอนนี้เลยบนสวรรค์กันทุกคนอันนี้เป็นอันเก่าผมจำได้ไหนลองตีนี่ตายไหม อ๋อไม่ตายเหรอโอ้ไม่ตายแล้วเหรอ เฮ้ยพอแล้ว
ก็ยังทำไมอ่ะ
โอ้ยหยอกแตกเลยนะอย่าตีฉันเลยนะ
เสียหน้าไม่เหมือนเลย
ไอ้มิกกี้เมาส์V2
นายไม่กินบ้าจีนแดง
จีแดงเดี๋ยวแต่กล่องผมจะแตกแล้วว่ากล่องไอ้ของผมอ่ะวางใน3กล่อง
ก็ไอ้ของมึงอะไรของกู
<laughs> เดี๋ยวอ๋อไอ้คือใครครับเฮ้ยอันนี้เป็น loot box อ๋อ loot box ไอ้แร่อันนี้
อันนี้กูไม่ได้ทางเปิดเราไม่เข้ากลาง
อันนี้ธนวนเดิมเรามีแล้วทุกคนธนูมันอ่านว่ารูบิดโบ
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็น
เบนใช่ปะ ไหนดอกไม่ดูหน่อยได้ไปเท่าไหร่ ใช่เหรอ มันชื่อ
กูไม่เคยเห็น
อันนี้ น่าจะอันใหม่นะเขาบอกว่าสตรีแล้วจะของหายเหรออ๋อไม่ใช่ <laughs> หรือว่าของหาย
ไม่แหมแล้วก็แหมตีแล้วของหายตีกูเลยละกันอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นลูกอมอันนี้เคยกินลูกอมอันนี้เป็น speed อ๋อนี่กูผมไม่เคยเปิดบอยแล้วดาบเนี่ยอ๋อดาบนี้เราเคยได้แล้วที่มันตีแล้วของหายใช่ไหมอ่ะอยากรู้ต้องลอง
ไม่ มันไม่เกี่ยวกูจำได้สอนเนี้ยไม่มีอะไรหายเลยมึงมั่ว
อ๋อ มันก็ไม่แน่หรอกอันนี้ error 404อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่มีไอ้โลกมานะเว้ย อันนี้เป็นเกาะหนัง อันนี้อาใส่มาแทนเกาะเอ้ามาอยู่ไหนวะแล้วเราจะสู้กันยังไงอ่ะแต่ว่าคือถ้าเราถอดเกาะมันก็น่าจะสู้กันได้นะมันจะมันมีออฟอยู่ด้วยว่ากูลืมอ้าวอะไร ปลาอะไรมา
กระโดดดิ
อ๋อ <laughs> กระโดดไม่ได้ มาเอาลูกกูจะคราฟเลยปะ
ลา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 
อันนี้คราฟดาบอ๋อนี่ไอที่บอกมันใช้ตีเรา <laughs> หรือว่าดาบดีวะดาบใหม่ไอ้มันได้ก่อยแล้วนะ กูปิ้วโอ้กูตายด้วยเฮ้ยเดี๋ยวกูตาย เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยว ไหนกูเอาหาตัวใหม่ดิ
ฮ่า
หรือเพราะเราใส่กรอบไม่ครบอ๋อเพราะกูใส่กรอบไม่ครบกูเลยตาย อันนี้ใส่ครบแล้วมันไม่ตาย
ฮ่า
โอ้โห โอ้ยอ๋อคือมันไม่ตันตกในที่สูงอ๋อกรอบกูจำไปแล้วบอยคือกรอบมันไม่การตกในที่สูงก็คือถ้าตกที่สูงคือเราจะเจ็บ
ฮะ งั้นมึงเตรียมตัวตายได้เลย
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมให้คราฟเล่นกันเนาะเพราะว่าคราฟไปกูใส่เดี๋ยวมันมาตีกรอบกูแตกเนี่ยอันนี้หินไม่นับเอ้ยไม่ใช่ไม่นับไม่เอา <laughs> เมา มึงเหลือเท่าไหร่เนี่ยฮะ
25 25
กูเหลือ3434อันนี้เป็นเคียว
มึงแม่งห่างกับกู 10 อันอย่างเงี้ยมึงอยากบินได้ไหม
อันนี้เคยเห็นแล้ว อ้าว ทำไมโอ๊ยอ๋ออย่าใส่เดี๋ยวมันบินเดี๋ยวคอมันหายระเบิดโอ๊ยโอ๊ย อันนี้เจ็ดอ้าว
บินซัก
อ๋อแหมถ้าว่าเป็นแบบสร้างภาพแหม
เราอยากจะเป็นคนหนึ่งในสายตาของเจอบ้าง
อันนี้เป็นเจ็ตบอยรองเท้าเจ็ตน่าจะอันใหม่หรือเปล่าวะมันไม่เคยมีนะ
กูมันไม่ใช่ใหม่กูจำได้รองเท้าเจ็ตแม่งมันมีเชือกถึงลักกี้บ็อกเลย
เดี๋ยวกูหมายถึงเจ็ตนะไอ้รองเท้าเจ็ตแฝกที่มันบินในอวกาศนะเว้ยใช่เหรอ
ใช่
อันนี้ก็เป็นแร่เดี๋ยวผมให้ครับ
ใช้ไฟเป็นเชื้อเพลิงปะ
กูว่ามึงคุยคนเลิกกูแล้ว
มึงลองดูดิถ้ามันไม่มีไฟในตัวบินไม่ได้นะ
หรอ
โอ้ทำอีกอะ
ใช่เหรอ ไม่มันใส่แล้วมันก็บินได้เลยไม่ต้องมีไฟ
หรอวะ
เออ มึงงงอะไรเนี่ยฮะไอ้มิกกี้เมาส์โง่ไอ้ เดี๋ยวมันเอามาใส่มันก็หากูเดี๋ยวใจเย็น อันนี้เป็นเกาะอ่านไม่ออกโห
เราอยากจะเป็นเราอยากจะ
อันนี้โคตรดีอะไร อันนี้มึงได้ของกินหรือยัง
ฟัง
ฮะ
ฮะ
ได้ของกินบ้างหรือยัง อันนี้เป็นปั๊บโอ้ยโอ้ยบอยจ๋าอ่ะจัดการมาสิใส่มาเลยเหมือนกลัวอุ้ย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 บอยจ๋า
ได้แล้ว มึงรู้เปล่าว่าถ้ากูทับคิวเกมมึงก็บักแล้ว
ไหนมึงลองใส่ไอ้นั่นดิกูอยากดูจะเป็นไงไอ้ที่มันระเบิดอะว้าย เออไม่อ้ายอะ
กูบอกแล้วถ้ามึงทำ damage ระยะเยอะๆมันจะตายมึงฟังกูป่ะเนี่ย
โอ้โห มึงพูดตอนไหนมึงพูด
กูพูดแล้วไอ้ที่ธนูอ่ะ
ก็เอออันนั้นก็นานแล้วแกนั่นกูรู้แต่มึงไม่ได้พูดตอนนี้ อันนี้เป็น jetpack เอ้ย
เงา
Barrier jetpack โอเค โอ้โหกากทิ้งไปเลยไม่เอาเดี๋ยวน้องบอกพี่ทิ้งแม่งเดี๋ยวไอ้บอยมันก็มาเก็บ โอเคมันไม่เก็บหรอก
มึง ทุกคนเขาคงเห็นกูเป็นพวกอันนี้หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไอ้มิกกี้เมาส์มึงถอดออกไงแล้ว
บอกเลยโง่
มึงอะง้อว้ายกูตก่สายหลุดกูตกใจกูเกือบกินกูก็ต้องไปเดินไม่ได้อันนี้บัฟบินได้บอยมึงให้มากูให้มึงกลับบัฟบินได้นี่นะเอาไปคืน
มึงโง อะไร ไม่เอาไม่รับอ่ะกระจอก
อ้าวบอยกูเหลือ24 24นะเท่ามึงแล้ว
เฮ้ยมึงคิดว่ากูจะไม่ลดลงบ้างเหรอวะกู 17
บอยแล้วอันนี้ ดาบมันเนี่ยเคยเห็นไหมผมไม่เคยเห็นนะบอย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย สนใจกูเลยไอเนี้ยดาบไม่ได้ดูเคยเห็นไหม
เฮ้ย
ก็กูไม่เคยอะ
มือถือปกเลย
ใช่เหรอ เฮ้ยผมไม่เคยเห็นจริงเลยเว้ย หรือว่ากูไม่ได้เล่นนานวะอันนี้แร่ไออีกแล้วเอาไม่ใช่อันนี้เป็นแร่อ๋อแร่บูอันนี้เก่าที่จะใส่ไงโอ้ยไม่ใช่คนละอัน
มึงว่ามึงจะบักไหมเขาลองหน่อยดิ
อย่าทับคิ้วเดี๋ยวมันบั๊กจะทำอะไรอ๋อธนูเหรอเฮ้ยก่อนจะแตก อย่ายิงพอแล้วไอ้บอยได้ก่อนแตก
กูตกใจกล่องแตก
เดี๋ยวมึงโดนเลยอีมิกกี้เมาส์ดิแหม อันนี้ดาบ one hit ก็คือตีรอบเดียวตายเขาบอกว่าทำมาจาก Beanie God ทำมาจาก Beanie พระเจ้าเหรอ อันนี้เกาะ
พระเจ้าบินนี่ใครวะ
ไม่เอา
มึงมีกิ๊กเหรอ
ไหน เอ้าไหนบอก one hit วะหรืออ๋อนี่แตกละอันนี้เป็น อ๋อ อันนี้มันคือ buff อะไรทุกคนอ๋อกันมัน buff อะไรวะอ๋อหน้าแคทเขาบอกว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรวะมันนี่ผมอ่านไม่ทันเฮ้ยบอยอันเนี้ยกูมั่นใจกูว่าอันใหม่แอปเปิลอันใหม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บอย่าเก็บเนี่ย
ทำไมกูมันเกินเก่า
แอปเปิลนี้ไม่เคยเห็นจริงนะเว้ย
ไม่มึงลืม
โอ้ กูบอกว่าเขาเอาเดี๋ยวมา3อย่างใช่ไหมแต่กูไม่เคยเห็นทุกอย่างที่กูเปิดมาแล้ว
กูเคยเห็นทุกอย่างเลย
เอ้า อันนี้อะไรอ่ะดาบเดทอะไรวะอ้าวอ๋อ damage 3,000 เอ้ยอ้าวเมาเบิ้ล <laughs> ตกใจ
อ้าวมาเบิ้ลเฉย
อันนี้เป็นเกาะมังกี้ หัวเกาะอะไร อ่ะต่อไปอันนี้เป็นแฟนต้าได้มาแล้วแฟนต้ารถนี้ตอนนี้มากี่กล่องแล้ว
เหลืออย่าง5 6
5 6ตอนนี้กูเหลือ13กับ14แล้วอันนี้เกาะขาวไม่เอาทุกคน
สรุปคือกูก็จะหมดแล้วแหละก็คือมึงต้องถามข้างหลังก็รู้อยู่แล้วว่าน้อยกว่ากูก็ข้างหลังก็รู้นะว่าน้อยกว่ากู
อันนี้ไม่เอาอันนี้โหดกว่า อ้าวครับมันก็มีบางวันที่กูเดียวกับมึงแหละมึงมัวแต่ตีกูเนี่ยแกล้งกูเนี่ยฮะจะเอาไง
ล่องนะ ล่องนะ
ไอ้มิกกี้เมาส์เดี๋ยวมึงโดนเลยเนี่ยฮะไม่ไหวแล้ว
หมดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ตอนสู้เดี๋ยวมึงเจอกู
ไม่กูกลัวมาก
โอเค อันนี้เลยทุกคน อีมิกกี้เมาส์มึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงจะเจอคาถาวิสกูมิกกี้โมโกเมา
ไม่ ฮะ
กูคิดมุงไม่ทัน
ครับ กูไปค้าของรอแล้วกันนะ
โอเคนึกว่าจะนับเพชรทองรอ ดีนะกูคิดถูกแล้วกูไม่นับเพชรทองคือแบบผมได้เพชรทองน้อยมากเลย ประเด็นคือ
กูไม่ได้เลย
หรอประเด็นคือบ่อน้ำไม่มีเลยนะ อ่ะอันนี้ก็โหดกว่าอยู่แล้วดิอันนี้เป็นกางเกงเหลืองเดี๋ยวผมแบบลองขอไปทุกคนด่าผมอันนี้ใส่แล้วกอแดงเอานี่ดีกว่า นะเดี๋ยวแบบผมไม่ลองใส่ตรงนี้นะเดี๋ยวคนด่าผมว่านู้นอย่างนี้โหดกว่าอ่ะกูลองใส่ก็ได้ <laughs> แบบโดนด่ามาหลายคลิปแล้ว
ใช่เปล่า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 
ใช่สิจ้าตัวเองอันนี้เป็น helmet โห โอเคกูเอานี่เลย <laughs> อันนี้สุดยอดเฮ้ย
มัวเรียชั่นมากไปเปล่า
แต่น่ะแต่กูชนะไม่แน่แลกโคล่ากันเหรอ
มึงเอาอะไรมาใจมึงเอาอะไรมามัดใจพี่นอม
น่ะแต่กูมั่นใจว่ากูชนะมาแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูอีมิกกี้เมาส์
มึงเอาอะไรมามัดใจ
อันนี้แร่
มึงคิดจะเข้าใกล้ตัวกูได้เหรอ
ไอ้นะ
มึงคิดจะเข้าใกล้มึงคิดว่าเข้าใกล้ตัวกูได้เหรอ
น่ะเข้าใกล้ได้ว่ะ <laughs> จะเข้าใกล้ได้หรือเปล่าวะอันนี้เป็นอ่ะครบแล้วอ่ะหมดแล้วบอยหมดแล้วห้ามเลิกนะ
โอเค บ้า
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอสู้กับบอสมุสกามิกามิกกี้เมาส์กันเลยดีกว่าแล้วทุกคนตอนนี้พ่อเขาจัดของเสียเนาะซึ่งผมก็ได้ลองไป craft แร่ดูเนาะซึ่งแร่ที่โหดที่สุดก็คือน่าจะเป็นแร่นี้นะผมลอง craft ดูแล้วอันนี้มันก็แบบได้ buff น้อยอันนี้มันก็แบบได้ buff ไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าไอ้สีเหลืองนี่คือเยอะสุดเลยเนาะ
กินไหมกินไหม
แต่ทุกคนอาจจะบอกว่าเราก็ใส่สีเหลืองครบเซตไปเลยดิแต่ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะสักครู่หนึ่งบอย
แฟนไหนก็เหมือนกันแหละมึงก็แพ้กูเหมือนเดิม
อ้าวมันก็ไม่แน่หรอกเดี๋ยวก่อนเถอะอ้าวเพิ่มไปยาเอ้า โอ้โห โอ้โห โอ้มาพร้อมยัง
พร้อมละ
มาถ้าพร้อมไปสู้กับมิกกี้เมาส์กันเลยดีกว่า คาถามุสกามิกามิกกี้เมาส์นัดหนึ่งตาย
What the fuck?
มิกกี้เมาส์กูกากใช่ปะซึ่งมิกกี้เมาส์แล้วเขาจะปา จะพูดไงดีเอ้า อ่ะอ๋อกระเด็นมาอยู่นี่กูก็ตกใจซึ่งมิกกี้เมาส์เนี่ยเขาจะปากระดุมสีแดงเข้ามานะทุกคน
อ๋อโน่นโน่น
อ่ะเดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อยแล้วกูปิดก่อน ซึ่งถ้าเราเอาดาบมันนี้ตีมันก็โอ้โหถือว่าอึดอยู่นะ โอ้โหไม่อ๋ออึดอยู่
โอ
โอเคค้รับทุกคนก็สลับสีแล้วก็ชนะกับมิกกี้เมาส์ไปเนาะ
โอ้ โอ้
อ๋อเก่งแล้วเดี๋ยวมึงโดนมาต่อไปศึกของเราเอาจริงอ่ะคือผมไม่อยากกินพวกนี้เลยกูกินอ่ะที่รู้ว่าเกมกูค้างในตอนตีน่ะเหมือนว่าหน้าเดี๋ยวกูจัดการให้เราไปเอ้านั่นแหละมาบอยต่อไปศึกของเรา
ไม่
โอ้โหศึกของเราจะไหวกันไม่ได้เราพร้อมไหมใช่ไหมอ่ะกูกินนี้ไปเลย
มา พร้อมแล้ว
มาพร้อมไหมใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็มาเลยอย่า อ้ายเดี๋ยว
เอีย
อ้าย โอ้ยกระเด็นโอ้ย
เข้าใจฉันไม่ได้ละ
อ้าย ทุกคนบอกว่าไม่ได้ดูหรอพี่
ระเบิดพีชีพ
กูจะยิงมันโดนหรือเปล่าวะเนี่ย ก่อมึงแตกได้ไหม
ระเบิด
ก่อมึงแตกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วกล่องไง
ก่อกู ยังไม่อีกนานกว่าจะแตกเอาไว้อย่างนี้กันถอดกรอบไปเลย ถอดกรอบทุกคนเดี๋ยวมึงเจอกูมิกกี้เมาส์มากูจัดครบเซตพร้อมยัง
มา พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยอีมิกกี้เมาส์
มึงคิดว่ามึงฟรีเหรอ
มึง อ้าย อ้ายกูตีมันไม่ได้มึง อันนี้กระโดดโอ้โหธนูกูกระเด็นออกมาดูดิธนูกูกระเด็นออกมาบอยมันย้อนสอนนะธนูกู มันยิงไม่ได้เนี่ย
มึงไม่มีทางอะไรได้
อ๋อกูตีมันไม่ได้ ทุกคนธนูผมมันย้อนสอนมาเอาไงดีวะ
เอาจริงมึงก็ฆ่ากูไม่ได้หรอกนะ
อ้าวทำไม
เพราะกูไปเกาะแดงเต็มเลย
ไหนมึงปาไอ้นี่ระเบิดออกดิ อ่ะไหนผมลองตีมาดิอ๋อคือกูตีโดนอยู่แล้วแต่มันไม่ตายอ๋อ
ใช่
ธนูล่ะแป๊บนึง อ่ะ อ๋อก็ไม่ตายอ้าวมันก็ไม่ได้มาตัดตั้งแต่นี่ป่ะอ่ะ
เอ้า ก็ถามนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
ก็กูชนะไงล่ะ
อ้าว
ก็คือมึงทดสอบกูแล้วกูก็ทดสอบมึงคืนเท่ากับกูชนะกูได้
อ้าว ไหนมึงยิงกูอีกรอบดิ
ตามนั้นแหละครับ
เดี๋ยวทุกคนกูขอลองกี่มาให้หมดก่อนเอาใหม่ขอกี่มาแป๊บนึง เอา สงสัย
อ๋อจังหวะนั้นเหรอ
อ๋อสงสัยเมื่อกี้
จังหวะ ไม่พูดพอดีเลย
กูว่าแบบน่าจะหมดอ่ะมันก็เลยตายอ๋อ
โอเคถือว่าเสมอแล้วกัน
เอาไม่เป็นไรหรอกกูยอมแพ้มึงไม่ต้องเสมอหรอกเดี๋ยวน้องบอกพี่บอยชนะไปแล้ว
มึงดูเม่นดิ
ฮะอะไรดูเม่นอะไร
มึง เป็นเม่น
อ๋อเป็น
เลย
โอเคโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนะครับแล้วก็แพ้พี่บอยไปเนาะก็ไม่ต้องเสมอหรอกเพราะว่าแบบปั๊บผมหมดพอดีอ่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ใต้
เอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง
description ไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตอนปิดตัวเราต้องพูดว่าอะไรต้องปิดบ้านก่อนต้องพูดว่า
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ต้องพูดว่าอะไร
มอสโกมิสโกมิกกี้เมาส์
โอเคครับปิดคลิปได้